ไฟเย็น Channel Channel เพื่อการเปลี่ยนระบอบ ภูมิใจนำเสนอรายการสามสหายไขปัญหา พบกับการสนทนาในรูปแบบการโฟนอิน จากผู้ฟังทางบ้าน คุยกันสดๆ คุยกันทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ สังคม เศรษฐกิจและการเมือง นำทีมพูดคุยและตอบคำถามโดย ลุง sanamluang สหายยังบลัด สหายศรัทธา สามสหายไขปัญหา
เดี๋ยวคุยกับคุณลุง sanamluang ก่อนครับ เขาบอกว่าเบื่อมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของไอ้โฆษณาชวนเชื่อทางทีวีขาวดำเนี่ยแหละครับ
มีแต่การโฆษณาและคนตาย
ครับ
ทีวีขาวดำครับ
ปกติแล้ว ตามธรรมเนียมศาสนาเนี่ย ไม่ว่าศาสนาไหน ตายแล้วก็แล้วกันไป ไอ้นี่ตายแล้วไม่รู้จักแล้วตายแล้วทำให้คนลำบาก เชิญเลยครับ
ครับชัดแล้วครับเชิญครับ
ครับสวัสดีชาวตาสว่างทุกท่านนะครับทั้งในประเทศด้วยนะครับทุกท่านนะครับลุง sanamluang ยังบัตรสหายศรัทธาสหาย112ทุกท่านนะครับ
ครับสวัสดี
อันดับแรกผมต้องขอ ร่วมแสดงความยินดีกับ โดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ได้รับตำแหน่ง ว่าที่ประธานาธิบดี แล้วก็ขอชื่นชมคุณฮิลลารีคลินตันที่ออกมาประกาศ ยอมรับ ในมติ ของเสียงประชาชนชาวอเมริกันตลอดจน ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ประกาศอย่างชัดเจน ไม่มีเดินสายใช่ไหมครับ ไม่ไปเป่านกหวีดชาวที่นิวยอร์กบ้าง
ครับ ครับ
ไม่มีนะครับ
ครับ
นี่แหละครับคือ การสากลที่เขาตั้งไว้ กับที่กาลาแลนด์น่ะ อย่างว่าแหละสังคมไทยมันเป็นสังคมที่ อ่อนด้อยทางปัญญาแล้วก็ถูกครอบงำมาอย่างยาวนาน
ครับ
คล้ายๆว่าเด็กไม่รู้จักโตอ่ะ คือถ้าคุณได้อุ้มเด็ก คุณก็จะอุ้มไปจนเด็กเมื่อถูกปล่อยจากมือแล้วจะร้องงอแงเมื่อไม่ได้รับการอุ้มไง
ครับ
ประเทศที่เขายิ่งใหญ่ ในเวทีโลกไปสังเกตดิคนที่เป็นชาติยุโรปหรืออเมริกาเขาเลี้ยงลูกเขาจะไม่อุ้มนะ
อืมฮึครับ
เขาจะปล่อยให้เด็ก มีพัฒนาการในการล้มลุกคลุกคลานเพื่อจะยืนหยัดด้วยสองขาของตัวเองสังคมไทยมันอ่อนด้อยเรื่องนี้มันไม่มีวิวัฒนาการเรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าปราศจากการตั้งคำถามห้ามคิดห้ามถามห้ามสงสัยมันก็จบแล้วประเทศนี้
สงสัยเรื่องอะไรครับคุณพิทักษ์ครับ
มันถูกคุมถุงชนทาง
เอ้ย คุณจักรพงศ์ครับ คุณจักรพงศ์สงสัยเรื่องอะไรครับในสังคมไทยเนี่ยครับ
เอ้าก็อย่างงานศพเนี้ย งานศพใบบอดเนี้ยทำไมปากแดงไม่ไปแค่นี้ก็ชัดเจน
ไปแล้วครับอันนี้ผมขอแก้ตัวนะครับไปแล้ว แต่เขาไม่ให้เข้าเขาบอกว่าไปกินยาก่อน
เหรอ
หมอตามไปฉีดยา
ไปกินยาก่อนนะ
เขากลัวน้ำลายจะไปโดนคนอื่นกระเด็นครับนะเขาไปจริงๆนะครับผมเห็นลงในเว็บผู้จัดการมั้ง
ตัวเอง
เขากลัวภาพออกมาไม่สวย
เขาเสด็จไปแล้วเขากลัว เด็กสตรีหญิงมีครรภ์เห็นแล้วจะตกใจ เขาไปนะครับคุณอย่าว่าราชินีผมนะ
ก็
เอาเชิญคุณจักรพงศ์ต่อ เชิญครับ
คำถามมันจะพลั่งออกมาจากนักคิดนะอย่างการป่วยเงี้ยเหมือนสามัญชนทั่วไปเนี่ยป่วยไปหาหมอเนี่ยหมอก็จะมีวินิจฉัยโรคออกมาว่าคุณเป็นหวัดนะคุณเป็นโรคกระเพาะนะคุณเป็นโรคหัวใจนะคุณเป็นโรคเบาหวานนะแต่เนี่ย เราไม่รู้เลยว่าไอ้บอดเป็นโรคอะไร
โรคเพราะว่าตะเสื่อม
พระวักกะ
ผมไม่รู้ว่าตะมันคืออะไร
วักกะแปลว่าตับ
อ่านแวบๆเลย
คือ มันวักบ่อยๆวักกะกะจะวัก ใช่ป่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะนะ
ไปเบรกคุณจักรเชิญต่อครับ
ก็นั่น มันเป็นสังคมที่ย้อนแย้งแล้วมีเงื่อนงำไงมันไม่ชัดเจน
ครับ
เนี่ยผมถึงบอกไงพิธีกรเนี่ยผมเข้าใจนะทำไมทุกท่านเนี่ยนักวิทยากรทุกท่านเนี่ยทำไมถึงพูดซ้ำๆอย่าลืมนะครับที่เพิ่งเข้ามาฟังก็มี
ครับ
บางคนไม่ได้ติดตามคุณลุง sanamluang ได้ sanamluang 2008นักศึกษาพ่อค้าประชาชนใหม่ที่ เข้ามาเนี่ยเขาก็จะได้มาฟังเรื่องราวอย่างนี้แหละเพื่อมันจะได้ เอาให้มันชัดเจนไงว่าใครเป็นคนบงการประเทศนี้ประเทศกาลาดีแลนด์ ไม่งั้นคนมันจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะมันหายไป มันเกิดอะไร ประเทศมันไม่ไปไหนมาไหนเนี่ย ข่าวลงแล้วนะไอ้เสียนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ฆ่ายกครัว เรื่องปัญหาหนี้สินเนี่ยผมถึงบอกไงว่าพิษบาดแผลจากการรัฐประหารมันกำลังส่งผล ถ้ามีการล้มรัฐบาลจากการรัฐประหารเนี่ยประชาชนส่วนหนึ่งที่ถูกครอบมานานเขายังไม่รู้ไงว่าการรัฐประหารมันเป็นพิษภัยร้ายแรงแล้วใครอยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร ผมต้องบอกไง คนที่อยู่ต่างแดนที่เป็นนักวิทยากรทุกท่านเนี่ยผมยอมรับนะครับว่าเป็นคนที่เสียสละเพราะว่าต้องมาเล่าเรื่องซ้ำๆแล้วบางทีก็ต้องคิดในมุกใหม่ๆมาเพื่อ เกิดอรรถรสในการ
เขาบอกว่าถามดีเจคนโตเข้ามาจะโดน 112 เปล่า
ให้ผู้ฟังไม่เบื่อ คนเข้ามาฟังก็ต้องฟังด้วยการคิดวิเคราะห์แยกแยะไปด้วย รวมทั้งไอ้กองอำนวยการรักษาความมั่วซั่วมั่วนิ่มภายในเมืองกาลานครด้วยนะ
กองอำนวยการรมนา
รักษาความมั่วนิ่มในเมืองกรมน.
หม้อนิ่มเนี่ย อิ่มแป้ภายในเมืองกลานครพอเพียงเนี่ย
โมนิ่มและอิ่มแปร่
เดี๋ยวผม
ทำไมมันจะไม่รู้
ขอชี้แจงนิดนึงนะครับ
การศึกษาสูงมัน
ผมขอชี้แจงเล็กน้อย
ครับ
ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะครับผมรักในหลวง ไม่อยากให้คนเข้าใจว่าท่านไม่ได้ทำอะไรเลย ที่จริงมันทำทั้งหมดแหละครับนะ
ก็นั่นแหละ
แล้วก็ท่านปิดทองหลังพระผมก็เลยงัดขึ้นมาให้ประชาชนได้เห็น อย่างเช่นท่านรวยที่สุดในโลก ไอ้ยาสีฟันนี่ผมได้ข่าวมานะครับ ท่านไม่ได้ใช้ยี่ห้อนะแล้วไม่ได้ใช้เลยนะคนที่คิดเรื่องนี้คือไอ้ปีมาลากุลนะครับ ไอ้เรื่องบีบ
ครับ
เนี่ยนะมันบีบเองในหลวงไม่เคยบีบมีสนมคอยบีบ นะมีคนคอยบีบให้ท่านไม่บีบเองนะครับท่านประหยัดแรงไว้ทำอย่างอื่น
ครับก็ทรงเป็นทั้ง
นะ
King of King
เพราะ ฉะนั้น
King of Khan King of Lord ครับ
ที่ท่านบอกว่า
Lord
อสังหาริมทรัพย์ฆ่ายกครัวผมแนะไปฆ่าราชวงศ์จักรีองคมนตรีนะอย่าไปฆ่าบ้านตัวเองเลยไปฆ่าบ้านมันดีกว่านะ
ครับ
เราก็เชิญถามครับ
ครับ
คุณจักรพงศ์ครับ
แล้วผมถามหน่อยไอ้การบีบยา หรือซ่อมประชาชนได้มันเชื่อมโยงอะไรกับประชาชน
ศิลปะในการบีบหลอดยาสีฟัน ผมว่าทุกคนเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับ
คุณอย่าทำเป็นเล่นนะ คุณอย่าทำเป็นเล่น
เวลายาสีฟันมันหมดเนี่ยจะบีบยังไงให้มันออกมา
อันนี้เรื่องใหญ่นะครับคุณอย่าพูดเล่นนะครับเรื่องบีบหลอดยาสีฟันเนี่ย
ครับ
วันนี้นะครับมีการประชุมแล้วก็ทันตแพทย์สมาคมแห่งประเทศไทย ทำอันเบลเลอร์เลยต่อไปจะมีอนุสาวรีย์หลอดยาสีฟันที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ว่าไปลุงก็
แต่ผมไม่รู้ว่าท่านใช้ของ
ไม่รู้ว่า ลุงพูดจริงหรือพูดเล่น
ไม่รู้ว่าท่านใช้ของจีนแดงผมดูยี่ห้อผมจะได้ใช้ตาม นะ ไม่มียี่ห้อว่ะในหลวงใช้ของปลอมเนี่ยฮะ
ใช้ของสหพัฒน์หรือของเซเว่น
ดูใช้ยี่ห้อไหนจะได้รู้กินเหล้ายี่ห้อไหนสูบบุหรี่ยี่ห้อไหนเมื่อก่อนรู้ใช่ไหม เมื่อก่อนกินเหล้าคอนยากแล้วชีวาสใช่ป่ะแล้วต่อมาสูบบุหรี่ลักกี้สไตล์แล้วก็สามมิตรฮะ ไอ้ยาสีฟันนี่ผมงงว่าท่านใช้ยี่ห้อไหนครับดูกี่ที่กี่ที่ไม่มียี่ห้อเนี่ย หรือเป็นยังไงหรือว่าไม่ได้ค่าโฆษณา
ครับ ก็นั่นแหละ มันเป็นการสร้างภาพนะครับสร้างภาพครอบงำประชาชน แล้ว มันปราศจากคือคนคิดต่างคุณไปจับเขาอย่างเงี้ยมันก็จบแล้วประเทศนี้ เพียงแค่คิดต่าง
ครับ
ครับผม
เห็นด้วยครับ
มันก็จบแล้ว
เห็นด้วยครับ
ครับ
ก็
เป็นการสร้างภาพ
เขาอ่ะ
คุณจักรพงศ์ครับ
ครับ
เดี๋ยวขอตัดสายก่อนนะครับเพราะว่าสัญญาณคุณไม่ค่อยชัดเจนเลยครับ ครับ
สร้างภาพแปลว่าโกหกครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้
ครับ
ก็ได้ครับครับ
ครับครับ
ก็เดี๋ยวชี้แจงเรื่องนิดหนึ่ง
ต้องขออภัยนะครับ
สำนักพระราชวังโทรมาบอกผมตะกี้นี่เองนะครับ
ว่าให้เอาหลอดยาสีฟันมาให้ดู
วันที่ 9 พฤศจิกายนเนี่ยสปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.นะครับ โดยนายแพทย์ปิยะสกลสัตยาธรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพ ก่อนมีการประชุมนะครับรัฐมนตรีนำผู้บริหารร่วมพิธีไว้อาลัย คนนะครับแล้วก็ ที่ห้องโถงนั่นนะครับ มีการอัญเชิญหลอดยาสีพระทน ที่ได้รับคุณอย่าหัวเราะใช่ไหมเนี่ย
หลอดยาสีฟัน
เรื่องจริงนะ หลอดสปสช.หลักประกันสุขภาพได้อัญเชิญ คุณเรียกหลอดยาสีฟันได้ติดคุกเลย ได้อัญเชิญหลอดยาสีพระทน ที่รับพระราชทานให้ท่านผู้หญิงเพชราเตชะกัมพุทธ ปัจจุบันตั้งแสดงไว้พิพิธภัณฑ์ วาจวิทยาวัดคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ใครไม่เคยเห็นนะครับไปที่จุฬาลงกรณ์ไปพิพิธภัณฑ์นะครับ พิพิธภัณฑ์หลอดยาสีฟันเนี่ยนะ เป็นสัญลักษณ์แห่งความประหยัด ตามราชบัญญัติของพระเจ้าอยู่หัว
ชัยโย
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2031 ธันวาคม 2502
อ้าว
ผมว่า เนี่ย
การใช้จ่ายอย่างประหยัดนั้น
แล้วไป
จะเป็นหลักประกันความสุขสมบูรณ์พูนสุข
นะ สู้
ของผู้ประหยัดเอง
จอมได้
และครอบครัวช่วยป้องกันความขาดแคลนในวันข้างหน้า การประหยัดดังกล่าวจะมีผลดี ไม่เฉพาะแก่ผู้ที่ประหยัดเท่านั้น ยังเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติด้วยนะอันนี้เป็นคำพูดของภูมิพล31 ธันวาคม 2502 นะครับ นะ บอกว่าประหยัดวันนี้ นะ อันนี้แหละครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ สำนักพระราชวังเพิ่งโทรมาหาผมเนี่ยนะ
อันนี้ต้องถวายพระราช
อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงหรือ
เรื่อง
มัญญา
ข่าวจริงหรือว่าข่าว
จริง ข่าวจริงครับวันที่9พฤศจิกายนนะครับ
คุณลุง sanamluang เนี่ยพูดอย่าไปคิดว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงนะแกก็พูดแกไปเรื่อยอ่ะ
อัญเชิญหลอด คุณก็พูดทำให้ผมเสียเครดิตหมดปกติผมไม่มีอยู่แล้ว
อย่าไปคิดว่าอะไรจริงไม่จริงเนี่ยแกพูดอะไรเนี่ย
ก็ตะกี้มีคน ฝากคำถามไว้ที่หน้าซีบอกนะครับ ถามบอกว่า คนที่โทรมาจะมีความผิด112ไหม
ครับ
ผมว่าไม่ผิดหรอกครับ เพราะ112มันผิดอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องล้มมันอย่างเดียว
แค่คุณเปิดฟังมันก็ ผิดแล้วครับ
คืออย่าไปสนใจผิดไม่ผิดกูจะฟังอ่ะกูจะล้มมึงอ่ะ
มันผิดเพราะจริงๆเราไม่ได้ผิดแต่มาหาว่าเราผิด มันมีแค่นี้แหละครับพี่น้อง
ใช่ไม่ต้องกลัว
เพราะฉะนั้นอย่าไปแคร์แม่ง
ถ้าใครไม่ทำความผิดถือว่าเป็นความผิดแล้วกันเอาง่ายๆ <laughs> คือเราต้องทำผิดมันถึงจะถูก
ไม่ต้องไปสนใจว่าผิดหรือถูก
ใช่กฎหมายมันเราต้องทำผิดเราถึงจะถูกครับนะถ้าเราไปทำถูกก็คือผิด
มันเป็นอย่างนี้มาตลอดชีวิตเลยคนรุ่นเราเนี่ย
มีคนถามเรื่องสูตรหนังคางคกซีเรียสมากเลย เนี่ยถามหลายทีแล้วนะ ผมว่ามันยังไงเนี่ย
ต้องให้สหายยังบลัดครับอธิบาย
คุณนางบัตรเคยทำไหม
อ่าฮะ
ไม่เคยได้ยินมาเฉย
เอาเล่าคร่าวๆ
อะไรนะ อะไรหนังคกอะไร
เดี๋ยวผมว่า คุณทำเป็น YouTube เผยแพร่ดีกว่า
เป็นยังมาเป็นไงบ้างครับสหายยังบลัด เกี่ยวกับเรื่องของหนังคางคกนะครับ
เอานี้ สรุปจะเอากันจริงๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาจริงๆเรื่องนี้ซีเรียสนะเรื่องนี้มีผลถึงการเอา
ครับผม ครับ ครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
แฟนรายการครับหัวเราะกันกลิ้งไปหมดแล้ว
ครับ
คือเวลาโทรไลน์นี่ห้ามฟัง YouTube นะครับ
ครับ
คือให้ปิด
ฟังที่ไลน์อย่างเดียวปิดอย่างอื่นหมดเลย
ให้ ปิด ก่อนนะฮะครับ
นี่ ครับครับเชิญครับ
ครับ ครับเชิญครับคุณเคนครับ ครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับ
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 สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ว่าไงครับ
สวัสดีครับ ต้องฟังทางไลน์อย่างเดียวต้องปิด
สวัสดีสาย
คุณต้องปิดหน้าคุณนะ
YouTube ต้องปิดเสียง YouTube ไปก่อน
ต้องปิดก่อน
ต้องปิดเสียงแม้มันจะสะท้อนมันจะดีเลย์
ปิดเสียง
จะได้ยินเสียงตัวเองนะครับ
คนสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ครับสบายดีครับ
ครับ ว่ามาครับ
ผมติดตามทุกวันเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ดีครับ ดีกว่าไม่ติดตามทุกวัน
<laughs>
แหมรายการนี้
รายการลุม sanamluang นี่มีสาระมีอะไร
มีแน่นอนครับมีสาระและไร้สาระด้วยครับลูก
น่าติดตามทุกวันเลย
sanamluang
โอ้นี่มีคนแนะนำ
แล้วแต่ดวงนะบางวันก็ไร้สาระ
เห็ดลางแหสารหนูตะขาบไฟ <laughs> จดไว้ด้วยจดไว้ด้วย คงไม่ต้องควายธนูไม่เอานะ
เขาบอกว่า
ครับคุณเคนครับ
ครับเชิญครับ
ครับเชิญครับ
สัญญาณไม่ดีก็บอกสัญญาณไม่ดี
คนกันเองครับไม่ต้องไปกวน112พูดกับผมนะผมไม่ใช่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมไม่รู้เรียกไปทำไมยาวเฟ้ยเลย ตายหาเรียกยาวกว่าเดิม นะแปลกคนเรานี่ก็แปลกนะตายแล้วก็เรียกไอ้บอดเรียกอะไรตามเรื่อง
ช่างประดิษฐ์ประดอยชื่อกันเหลือเกิน
ปกติยังอยู่เรียกพระเจ้าอยู่หัวจบพอตายพระบาท แล้วมันมึงไม่เมื่อยวะไอ้คำที่มึงเรียกเอาไปทำอย่างอื่นนะโฆษณาได้ตั้งหลายสิบล้านนะใช่ไหม
พระปรเมน
ครับ
เอาเชิญเลยครับ
หายไปแล้ว ฮะว่าไงครับ
ครับผม ครับเดี๋ยววางสายก่อนนะครับถ้ายังไงแล้วก็โทรกลับมาใหม่นะครับ
อันนี้ต้องเป็นความผิดพลาดของทีมงานเองไปชวนคนถามหัวเราะ <laughs> ถามไม่ออกบางทีลืมบางทีผมพูดเองยังลืมเลยคุยไปคุยมาอันนี้ต้องขออภ
ไม่กล้าถามั
ยในความไม่สะดวกนะครับนะ
ไม่อยากคุยกับคนบ้ามั้ง
คืออะไรคะหนังคางคกผมตอบสั้นๆผมพยายามจะเรียบเรียงนะครับคือ
ฟังแล้วดูเนี่ยมีแต่คนบ้านะครับ
คางคกเนี่ยมันจะมีตุ่มพิษนะซึ่งอันตรายมาก
โอ้เขาบอกเนี่ย ไม่มีอะไรจะพูดเลยพูดเรื่องคางคกเนี่ย
คุณจะทำเป็นเล่นนะเว้ยเรื่องนี้ปฏิวัติประเทศไทยหนังคางคก
ครับสวัสดีครับคุณมาคุครับ
สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะคะ
คุณ ครับคุณมารุโกะใช่ไหมครับเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินไหมคะชัดเจนไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
คุณลุง
ได้ยิน
ครับ
sanamluang คุณยางบัตร
ได้ยินครับได้ยิน
คุณจำ 112และ
ครับ
ครับ
ทีมงานทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
มีเรื่องจะปรึกษานิดนึงกับคุณ sanamluang ค่ะ
ครับครับ
พอดีญาติดิฉันนะคะเขาบอกเขา หน้าที่การงานเขาค่ะเป็นระดับถึงผอ.บริษัท เขาบอกเขาได้ดิบได้ดีเพราะว่าเขามีรูปภูมิพลตั้งอยู่ที่โต๊ะอยู่เสมอประจำเลย ดิฉันฟังดิฉันก็จะอ้วกแต่อ้วกไม่ออกเพราะตำแหน่งหน้าที่การงานดิฉันมันต่ำต้อยอะเขาค่ะ
อ่าฮะ เข้าใจความรู้สึกครับ
ครับครับ
คุณ
เอา
sanamluang คิดว่ายังไงคะ
ว่ามา
โอ้ก็เป็นเรื่องปกติครับของพระสงฆ์นิกรที่จงรักภักดีนะครับคุณดูอย่างคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นตัวอย่าง ทำงานมาไม่แดกเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเพราะใครถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงจริงไหม คุณดูคนอย่างอะไรวะ ไพบูลย์คุ้มดีคุ้มบ้าเนี่ยไปไล่จับพระนะทั้งที่มันไปพาคนไปฆ่าพวกเสื้อแดง คุณดูอย่างคนอภิรักษ์คงสมพงษ์พาไปฆ่าในวัด นะได้เป็นอะไรครับเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
แม่ทัพภาคที่หนึ่ง
คือ
แคนดิเดตผบ.ทบ.
สังเกตง่ายๆครับประเทศไทยในยุคปลายรัชกาลภูมิพลนะ ยิ่งทำเหี้ยเท่าไหร่ยิ่งได้ดีเท่านั้นอันนี้เป็นเรื่องปกติของแผ่นดินนี้นะครับมัน จะล่มอยู่แล้วเป็นอย่างเงี้ย คุณไปดูไอ้
เขาเรียกว่าอาเพศครับอาเพศ
ตำนานเดิมๆนะครับคือแผ่นดินจะลุกเป็นไฟบรรลัยกันคือคนดีอยู่ไม่ได้ครับ
ไม่ยามฝนฝนก็อะไร อะไรเงี้ยฝนก็ตกอ่ะ
ใช่
หนูก็ไม่เข้าใจนะคะแบบว่ารอบๆข้างมีแต่คนบ้าภูมิพลนะ
โอ้ครับ
ไอเราจะแบบไม่ใส่ แค่ใส่เสื้อดำที่ทำงาน30 วันก็จะแย่เลยนี่เขาเพิ่มเขาบอกว่าเพิ่มอีก20 วัน
เห็นใจครับ
โอ้เพิ่ม20 เขาตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
แต่เนี่ย
เห็นใจจริงๆครับ
ไม่งั้นแล้วเราไปเลือกเสื้อเนี่ยมันเสียเวลานะครับ ใส่มาชุด
แล้ว
<laughs> คือตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงต้องเข้าใจพระเจ้าอยู่หัวนะครับอันนี้
พูดถึงภูมิพลแล้วอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง อยู่ข้างบนอย่าไปแตะต้องท่าน อุ้ยไม่อยากจะพูดอะไรแล้วเนี่ยมีรายการลุง sanamluang เป็นรายการที่คลายเครียดมากๆเลย
คือ
จริงๆนะคะสังคมกรุงเทพเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ
ผมว่า คืออะไรที่มันเกินไปมันก็จะพัง
ไม่ว่าจะในเฟซในไลน์เพื่อนมีแต่เสื้อเหลืองทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
อย่าท้อครับอย่าท้อครับ
ครับครับ
ยิ่งตอนภูมิพลตายใหม่ๆนะ
ครับ
แม่งแชร์เดอะไฟแบบโอ๊ยในหลวงอย่างงู้นอย่างนี้ทำโน่นทำนี่ทำนั่น
โทรมาระบายได้เลยครับ
อืม
จน unfriend เพื่อนไปคนหนึ่งแล้วอ่ะ unfriend แบบไม่ตามแม่งเลยอ่ะ
ครับครับ
ใช่มันก็อย่างนี้เราถือว่า อยู่ในสังคมอย่างนี้ตั้งสติดีๆคิดว่าอยู่ในโรงพยาบาลคนบ้าแล้วกัน
เห็นใจเลยครับ
แล้วเรื่องนี้เราจะโค่นได้เหรอคะ
มันบ้ากันทั้งประเทศ
ฮะ อย่างนี้แหละครับโคตรง่าย
อย่างนี้จะโค่นเจ้าได้เหรอคะ
คือไอ้ความจงรักภักดีที่มันเกินไปมันแตกหมดนะครับภูเขาไฟมันระเบิดนะครับอะไรที่มันเกินไปมันสำลัก
แบบ
ความภักดีอ่ะ เคยสำลักน้ำไหมอันนี้มันสำลักความภักดีนะ แสดงว่าอะไรครับแสดงว่ามันหวั่นไหว ถ้าไม่หวั่นไหวไม่จำเป็นต้องทำถ้าผมเป็นเขาผมไม่ทำขนาดนี้หรอก ทำแล้วมันเสื่อมนะทำแล้วมันไปสะกิดให้คนเขาลุกขึ้นมาต่อต้านน่ะ คุณมีเพื่อนเป็นดาราทุกวันนี้ชิบหายหมดนักลงบันเทิงไม่ต้องครับหนีไปประเทศรอบๆหนีไปเขมรลาวพม่าหนีไปหมดแล้ว แต่ลาวนี่มาง่ายจุดเพราะพูดภาษาเดียวกันนะพม่ายังฟังยากเขมรยังฟังลำบาก
ก็บอกว่าผมข้าราชการคนหนึ่ง
ก็ยังแบบเห็นใจทีมงานทุกท่านต้องเสียสละหนีไปถ้าไม่หนีก็จับติดคุกเนาะ
ผมไม่ได้หนีครับผมสู้ครับ อยู่ตรงนั้นมันตายผมว่ามาตั้งป้อมที่อื่นใครว่าผมหนีผมไม่ได้หนี
ค่ะเป็นกำลังใจให้จริงๆอะค่ะ
มันตั้งหากที่หนีผมอะผมไม่พูดตามไหนมันปิดหมดเลย <laughs> ผมไล่มันนะครับ มันตามปิดตอนนี้ตั้งเป็นกองทัพเป็นไซ
บางคนบอกโอ้ยรักในหลวงใส่เสื้อข้าจะเป็นรองพระบาททุกชาติไปเป็นรองตีนเดินอยู่นั่นน่ะในออฟฟิศ
เบอร์
ขอเกิดเป็นรองเท้าทุกชาติไปใช่ไหมครับ
เกิดในหลวงท่านพระองค์เป็นรองช้ำมึงไม่เหม็นแต่หาเกิดตีนเป็นอะไรนะขี้กาก
เรียกของ
อย่าพูดเลยนะคะอย่าพูดเรื่องแบบไม่ดีนะบอกอย่ายุ่งอย่าไปแตะท่านอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ย
ใช่ไหม ผมไม่ได้แตะผมจะกระทืบครับขอโทษ
ไม่รู้แบบเหมือนก็แบบมันฝังลึกแล้วอะยังว่าแบบ
มันไม่ใช่ถ้ามันฝังลึก
แต่คนไม่เชื่อกันเยอะนะคะก็ไม่เข้าใจ
ถ้าฝังลึกจริงเขาไม่ทำขนาดนี้ถ้าผมเป็นเขานะผมไม่ทำขนาดนี้หรอก นะผมมีอย่างอื่นทำเยอะมีวิธีจะหลอกคนเยอะไอ้นี่มันไม่มีมันคิดไม่ออก
หมดมุกแล้ว
<laughs> มันหมดมก
กำลังใจให้ทุกท่านนะคะสู้ๆค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
คือผมเรียนให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยนะ คนที่รักสถาบันกษัตริย์เขาเดือดร้อนมากนะครับเพราะว่ามันทำเกินไป แล้วเรื่องนี้นะครับ ผมอยากจะพูดให้ฟังว่าตอนนี้ ราชวงศ์บางคนเนี่ยก็ชักไม่พอใจนะครับ เพราะว่ามันมีการสร้างกระแสว่าพี่น้องทะเลาะกันซึ่งจริงๆผมเข้าใจว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะ
ครับ
แต่มีบางคนอยู่บ้านสี่เสาพยายามสร้างกระแสนี้ยุครับ ยุให้ทะเลาะกันถ้าพี่ได้เป็นเนี่ย พี่มีลูกหลายคนลูกเวชิดาลูกใครต่อใครใช่ไหมมันสืบต่อ เพราะฉะนั้นเขาจะเอาผู้หญิงเป็นผู้หญิงนี่เขาก็ไม่มีลูกนะ เป็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะอำนาจจะอยู่ในมือพวกนี้ แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาทำนะครับ เขาทำลายสถาบันกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย
ครับ
เขาทำให้คนเกลียดทำให้คนเอียนนะครับแผนนะเพราะนั้นถ้าคุณรักสถาบันกษัตริย์แบบญี่ปุ่นแบบสวีเดน แบบประเทศที่เจริญนะคุณจะต้องขัดขวาง ตอนนี้สถาบันกษัตริย์นี่เละชิบเป๋งฮะไอ้ทามนี้ไม่ได้เชิดชูนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าชูธงแดงพิฆาตธงแดงชูขึ้นมาเพื่อทำลาย ไอ้ทำอะไรเวอร์เกินมาเนี่ย มันมุ่งดีปรารถนาดีแต่ประสงค์ร้ายหรือเปล่า
ครับ
ขอให้คิดกันให้ดีนะครับ
อันนี้คุณลุงเป็นห่วงสถาบันใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นห่วงสถาบันครับ ล่มเร็วเกินไป เดี๋ยวไม่มีอะไรจะพูด
ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย